สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศที่ถือว่ายิ้มได้ขึ้นมาหน่อยในวันนี้ จริงๆแล้วมีข่าวดีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าราคาของเหรียญเนี่ยเอาละเขียวขึ้นมาแต่มันก็ย้อนแย้งอ่ะเพื่อนๆมันควรจะก้าวกระโดดมากกว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างข่าวแรกเนี่ย Google นะครับเขาไปดึงตัวอดีตผู้บริหารของ PayPal เข้ามาดูแลในเรื่องของ Google Pay นะฮะวันนี้ผมพยายามจะเจาะข่าวนี้ให้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมากเลยเพื่อนๆ แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของ Key Takeaways นะครับ เขาบอกว่า the specifics of Google's crypto plans are unclear นะครับ ก็คือแผนเนี่ยมันเหมือนกับหลายๆ สายข่าวเขียนไปว่ามันน่าจะมีแผนลับอะไรของ Google ที่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรเกี่ยวกับ Cryptocurrency แต่ทุกสายข่าวมองว่ามันจะมีผลต่ออุตสาหกรรมคริปโตเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Google เข้ามาเนี่ย เพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้ Google ดึงตัวอดีตผู้บริหารPayPal นะฮะมาดูในเรื่องของ Google Pay มา น่าจะมีการขยายไปทางสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างแน่นอนเนี่ยนะฮะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะตรงนี้ผมสงสัยมากเลยว่าคนทั่วไปคนไทยทั่วไปอย่างเราเนี่ยคิดกันยังไงนะฮะส่วน ในตามพวก Reddit หรือว่า Twitter เนี่ยก็ มองว่าอาจจะบางคนบอก Google อาจจะเป็น Exchange อาจจะมี Swap ในอนาคตก็ได้นะฮะหรือว่า เป็นCrypto Custody ให้กับคนที่ใช้ Google หรือเปล่านะเราสามารถที่จะแบบว่านะมี wallet กับเขาได้ด้วยหรือเปล่าเพื่อนๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับ อีกข่าวหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้สาวกของ Doge เนี่ยยิ้มได้ขึ้นมาหน่อยแต่ก็แป๊บเดียวนะเพื่อนๆ คุณบิลลี่มาร์คัสนะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin แกเข้าไปทวีต ใน McDonald's อ่ะนะฮะในทวีตของ McDonald's แกบอกว่า I want a fry นะครับคืออยากได้เฟรนช์ฟรายนะฮะและเนี่ยเพื่อนๆ มันก็มีการตอบกลับมาจาก McDonald's โดยการที่มีรูปชิบะหมาชิบะอินุเนี่ยนะฮะหมาพันธุ์ชิบะอินุนะฮะไม่ใช่เหรียญชิบะอินุหมาพันธุ์ชิบะอินุเนี่ย Doge ของเราเนี่ยคาบเฟรนช์ฟรายด้วยนะ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับวันนี้ถ้าเข้าไปดูใน Doge Community บน Reddit เนี่ยทุกคนก็เข้าไปเขียน ให้ทาง McDonald's เนี่ยเขาแบบรับ Doge เถอะนะรับ Doge เถอะซึ่งผมเชื่อว่าก็ต้องมีแผนอะไรสักอย่างอ่ะเพื่อนๆถ้าเราจำได้นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกา ธันวาปีที่แล้วเพื่อนๆเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ย ในเรื่องของ Burger King นะฮะถ้าเพื่อนๆจำได้ Burger King เขาใครมาซื้อเบอร์เกอร์เนี่ยรู้สึกว่าเกิน6ดอลลาร์นะฮะเขาแจกมีแจก Bitcoin Ethereum แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Dogecoin ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่รู้เราจะได้เท่าไหร่นะเขาก็แบบว่าให้1 Doge บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะบางคนก็โชคดีอาจจะได้ Ethereum หรือได้ Bitcoin นะก็ถือว่า ทุก อุตสาหกรรม ใหญ่ๆ โดยในเรื่องของฟาสต์ฟู้ดเนี่ยผมว่าเขาก็ชอบในเรื่องมีมอยู่แล้วนะฮะ McDonald's Burger King เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกมีมต่างๆมาหลายปีแล้วนะเพื่อนๆต้อง 4-5 ปีแล้วนะฮะเพราะนั้นเป็นอะไรที่น่าจับตามองว่าวันหนึ่งอาจจะ McDonald's อาจจะรับแบบตรงๆเลยหรือเปล่านะฮะรับแบบรับ Doge คือไม่ต้องทุกสาขาก็ได้อะแล้วก็อาจจะแบบมาเป็น pre trial ก็ได้ลองดูอย่างเงี้ยนะครับผมว่าถ้าช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่ทำให้เป็นอะไรที่ทำให้ราคาของ Doge เนี่ยระเบิดได้นะเพื่อนๆในช่วงสั้นนะฮะในช่วงสั้น แล้วก็นี่นะครับพี่อีลอน มัสก์แกออกมาทวีต แกบอก cryptocurrencies นะฮะ1ชั่วโมงที่เนี่ยมันก็เหมือน 7 ปีบนโลกมนุษย์นะฮะก็เป็นอะไรที่ตีความกันไปว่านะ1ชั่วโมงคริปโตเท่ากับ 7 ปีหุ้นหรือเปล่านะหรือว่า 1 ชั่วโมงบนอวกาศเท่ากับ 7 ปีโลกนะหลายคนก็ตีความกันต่างกันไปนะเพื่อนๆก็ ผมถือว่าทวีตของพี่อีลอนเนี่ยตอนนี้มันเหมือน กระสุนมันด้านอ่ะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับแบบสักต้นปี 2021 นะใครที่จำได้นะคนละเรื่องเลยนะเพื่อนๆแต่เอาล่ะนะฮะถือว่า แกก็มีบทบาทแกก็คือคริปโตอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอะนะราคาตอนที่แกทวีตมาเนี่ยราคาของ Doge กระเตื้องขึ้นมาเฉยเลยนะนิดนึง เอาล่ะแล้วก็ข่าวต่อไปนะเพื่อนๆนี่จากสยามบล็อกเชนนะครับเขาพูดถึงโปรเจกต์ Metaverse ตัวแรกของ Cardano เตรียมเปิดตัวแล้วนะครับพร้อมให้จับจองที่ดินเสมือนนับพันรายการนะฮะ ก็ของ Pavia นะเพื่อนๆใครที่ติดตามโปรเจกต์นี้นะครับมันก็ ไม่ต่างอะไรกับSandbox หรือ Decentraland หรือ Bloktopia นะเพื่อนๆก็ ลองเข้าไปดูนะฮะผมไม่ได้ดูราคาที่ดินของ Pavia มา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่ประมาณธันวาคมนะเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะ ผมเข้าไปดูวันนี้ผมตกใจเลยเพื่อนๆ คือที่ดินมันอยู่ดีๆมันก้าวกระโดดเลยอะนะจากรู้สึกว่าประมาณ300 เอดานะเมื่อประมาณในธันวานะฮะ300 เอดาผมยังคิดเลยว่าหรือว่ามันแพงไปนะตอนนั้นคือแบบช่วงปลายปีถ้าเพื่อนๆจำได้ตอนนั้นมันแบบว่าหลายคนก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะถ้าเปิด 2022 มามันจะร่วงหรือรุ่งนะตอนนั้นผมก็รออยู่ปรากฏวันนี้เข้าไปดูนะเพื่อนๆถูกสุดนะครับ964 เอดาเพื่อนๆนี่คือถูกสุดเมื่อตอนประมาณกลางวันนี้นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆนึกภาพดูมันขึ้นมา 2-3 เท่าตัวภายในเวลา 4 อาทิตย์อะไม่ถึง 4 อาทิตย์อะนะถ้าเปรียบเทียบกับ สมมติคุณลงทุน 1 ล้านบาทเงี้ยซื้อคอนโดเล็กๆอ่ะนะฮะ คุณยังไม่เริ่มผ่อนเนี่ยนะแต่เนี่ยคุณ เนี่ย1ล้านบาทถ้าไปซื้อที่บนแพลตฟอร์มของ Pavia เนี่ยมัน กลายเป็น 3 ล้านแบบภายในพริบตาเพื่อนๆนะ ก็ยังไงระวังกันให้ดีนะครับระวังกันให้ดีเพราะว่า ตอนนี้ Metaverse มันก็ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดนะเพื่อนๆจับตา Developer ให้ดีว่าเขาแบบทำงานกันอย่างจริงจังหรือเปล่านะครับตอนนี้มันก็มีหลายโปรเจกต์ที่นะเงียบเหงาไปก็มีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับ Ethereum Base มันก็รู้สึกว่าคนจะแบบถอยมาทาง Solana ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เช่นกันกับทางของ Cardano นะเพื่อนๆเพราะนั้นแล้วนะฮะจะซื้อที่ซื้อทางจะใช้ wallet นะอย่างตรงนี้ก็ต้องใช้ Nami Wallet นะใช้กันระวังนิดนึงนะเพื่อนๆแล้วใครที่เปิดwallet เนี่ยนะใน Chrome extension เนี่ยจด seed phrase กันไว้ให้ดีนะครับและอย่าจดไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าเก็บไว้ในคอมนะเพื่อนๆอันตรายนะตอนนี้มันแบบ ปัญหาในเรื่องของ malware ที่มันสามารถเข้ามาเห็นทุกอย่างอย่างที่เราเห็นได้เนี่ยนะมันเริ่มระบาดแล้วแล้วผมเชื่อว่าปี 2022 เนี่ยน่าจะมีคนที่แบบโดนตรงนี้เยอะนะเพื่อนๆยังไงระวังกันให้ดีนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้ทุกคนโชคดีขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม